จากร้านบีบีกันอุบลครับ วันนี้วันที่ 15 ตุลาคม 2568 ก็กลางเดือนแล้วนะครับผม กลางเดือนแล้ว กลางเดือนตุลานะครับบีบีกันกระบอกนี้น้องชายที่สุราษฎร์ธานีเป็นคนสั่งซื้อนะครับ น้องชายก็ซื้อ blank gun กับผมไปแล้วล่ะหนึ่งกระบอกเนาะ เห็นผมรีวิวรุ่นนี้ก็ชอบนะก็จัดอีกนะฮะตัวนี้เป็นงานของ a r i e t นะครับ a r i e t ลูกโม่สมิธ686 นะครับ มีเข้ามา 2 ขนาดลำกล้องนะ มี 3.5 นิ้วกับตัว 2 นิ้ว ตัวนี้ก็คือตัว 2 นิ้วครับผม เหมือนปืนจริงรีวิว <laughs> มิติขนาดน้ำหนักเหมือนปืนจริงลูกโม่สมิธ686 เลยนะครับ ใกล้เคียงกันมากนะฮะ สวยน่าสะสมครับผมนี่ระบบก็หมุนซ้ายเหมือนกัน ศูนย์หน้าก็ฝังพลาสติกสีส้ม ผมเคยทำคลิปรีวิวไปแล้วล่ะรุ่นนี้นะฮะ ประกับด้ามเป็นไม้แท้นะ ในกล่องเขาก็มีกล่องแข็งแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็กระสุนแถมให้ ปลอกกระสุน แถมมาให้ 1 ชุดนะครับ 6 นัด น้องชายก็สั่งกระสุน ลูกหนักเพิ่มนะครับ ตัวนี้ถุงละ 600 บาทขนาด 0.36 ครับ แล้วก็ลูกเหล็กอีก 1 ถุงแก๊สกาโม่ 1 กล่อง 5 หลอด ถ้าชอบบีบีกันหรือ blank gun ก็ add ไลน์มาสั่งซื้อได้ครับไลน์ดีร้านตรงชื่อคลิปวิดีโอครับ ตัวปืนราคา 6,900 บาทนะครับ ยังไม่รวมค่าส่งเนาะ ทักไลน์เข้ามาพูดคุยสอบถามรายละเอียดได้ครับ